สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะแลงนี้เราก็มาพบมาพ้อกันมาสรุปหวยฮานอยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเลขที่หนุ่มโชคให้ไปสิออกตรงกับเลขที่ออกบ่เนาะพี่น้องเนาะกับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะกับผมน้อยแรกน้อยเฉพาะกิจออกหนึ่งหกสามแปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ หกสามพี่น้องเข้าจังๆเนาะแปดศูนย์บ่มี แตกบนเด้อเฉพาะกิจออกแตกนะครับ แตกหกสามจังๆเลย ต่อไปน้อยกาชาดออกห้าแปดสองศูนย์ห้า ห้าแปดสองศูนย์ห้าไม่มีเนาะไม่มีก็ผ่าน ต่อไปน้อยพิเศษออกสามสี่สี่หนึ่งสาม สามสี่สี่หนึ่งสามก็ไม่มีเนาะไม่มีก็ผ่าน ต่อไปน้อยปกติออกสองสามสองแปดศูนย์พี่น้อง พี่น้องสองสามสามสองเข่าจังๆได้พี่น้องได้นี่ สองสามสองสอง แตก หนึ่งน้อยเนาะอีกแล้วแตกหนึ่งแผลอีกแล้วเนาะ เข้าจังๆเลยสามสองสองสาม ต่อไปน้อย วี ไอ พี ออกเก้าสองเจ็ดศูนย์แปด เก้าสองเจ็ดศูนย์แปดไม่มีเนาะไม่มีก็ผ่าน ต่อไปน้อยสามัคคีออก สามสองห้าแปดเก้าพี่น้อง จังคักมองนี่นะพี่น้องเอ้ยมองมันจังพี่น้อง สามสองห้าแปดเก้าพี่น้อง เข้าจังๆแตกสามตัวได้อพี่น้องเด้อ นี่ ห้าสองสามอันนี้ออกสามสองห้านะพี่น้องเนาะ แตกสามตัวตรงไปเลย จังๆแล้วก็มาแตกสองห้าสองอีกนะพี่น้องเนาะนี่ ทั้งบนทั้งไอ้สามตัวสองตัวแตก แตกสามตัวสามสองห้าไปเลย แล้วก็สองห้าด้วย นี่ แตกสามตัวได้พี่น้องเด้อน้อยสามัคคีของเรา แตกสามตัวไปเลยสามสองห้าเนาะ ให้ห้าสองสามแล้วก็เห็นไหมตัวเด่นเลยห้าสองสามสามสอง สองห้าห้าสองก็มาเข้าตัวนี้เด้อนี่นี่ สรุปวันนี้แตก หนึ่งสองสามสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะแตกสามน้อยได้พี่น้องเนาะมันนี้แตกสามน้อย แตกสามน้อยเข้าสามแผลเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสามแผลเลย โอเคมีแตกน้อยกิจเด้อแตกน้อยกิจ แตกน้อยปกติ แล้วก็แตกน้อยสามัคคีเนาะสามน้อย ไปดูวิ่งรูดวิ่งรูดเข้าหมดเลยห้า สองสามเข้าหมดเลยเนาะวิ่งรูดเข้าจังๆพี่น้อง เข้าคักเข้าแน่วิ่งรูดพี่น้องเข้า เข้าสิบสามแต้มพี่น้องวิ่งรูดของผมป๊าด เข้าหลายกว่าหมู่เลยมื้อนี้เนาะ หาสองสามเข้าบ่มานับกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเข้าสิบสามแต้มได้พี่น้องได้วิ่งรูดเอากระตาใส่เอาพี่น้องพุ่นนะ หาสองสามพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งรุ่นลาวนะพี่น้องอย่าไปทันลาวโอเคครับเจอกันหลังหวยลาวออกนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ปังมากเลยเนาะแตกสามตัวเลยน้อยสามัคคีของเราแตกสามตัวนะพี่น้องเด้อแตกสามตัวจังๆจังคักจังแน่พี่น้อง สุดยอด สุดยอด